างตาเออล้างตาฮีโปมยก
แม่
ไม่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 
ล้างตา
ล้างตาล้างล้างล้าง
เบอร์เดียวแบบ
มึงก็กวนส้นตีนกูเหมือนกันเนาะคุยโอ้ยเปียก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 
เปียก
ล้างตา
อย่าบดปาก
แม่งกวนส้นตีนกูวะ วิว
อะไร
วิว ปุ้ง อืม
ไม่เป็นไรตากับตา
กวนว่ะ
แป้งดูผูนู่น
อืม
นั่นบังไฟ
ปังปังปังไฟปังโอ้ปัง ฟิตฟิตปุ้งปุ้งปุ้งโอ้ปิด คุยอะไรพวกมึงวะโอ้ยปุ้ง
โอ้โหตบหัว
เนี่ย
ใน
เส้นเลือดแตก
จินตนาการ
ในตากุ้งจกตากุ้งดิ
จุกเออเจ้าตะกุ้งเดี๋ยวกูทืบจ้ะ
ก็ ก็จกตากุ้งจกตากุ้ง
ปุ้งเจ้าตะกุ้ง
แม่กินผักไหม
อืมกินแล้ว
กินแล้วนะ ไม่กินนะ
อืม
ผมกินนะ
กิน กินแล้ว